เซฟได้ครับผู้รักษาประตูของพยัคฆ์บิดมาที่อาจารย์เกษมอาจารย์เกษมให้พี่โน้ตมาที่หมอแป๊กหมอแป๊ก กระชากดึงหนีหนึ่งพี่โน้ตโอ้ยลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตูยังได้น้ำบุญมีน้ำบุญมีโอ้ยโดนลุมสามครับยังอยู่ที่พี่ต้นพี่ต้นยังได้ ยังอยู่ที่อาจารย์เกษมอาจารย์เกษมของพยัคฆ์บิดอาจารย์เกษมของพยัคฆ์บิดยังดึงบอลได้ยังไงโอ้ยโอ้ยบอลออกไปครับ เป็นบอลของหลังศรีรัชนีกรนะครับอาจารย์ปุ๋ยใบไม้ร่วงครับจะได้เล่นบอลด้านข้างสนาม ออกบอลหาอาจารย์เกษมตัดบอลได้ยิงเลยโอ้โหอาจารย์เกษมโอ้โหลูกนี้ครับบอลโค้งอุ้ยบอลข้ามคานไปนิดเดียวนะครับ มาที่อาจารย์ปุ๋ยใบไม้ร่วง มาอยู่ที่เบอร์77ของรังสีรัชนีกรพี่ต้นให้พี่ปุ๋ยพี่ปุ๋ยเอาโดนตัดได้หมอแป๊กยังโอ้ยยังอยู่ ยังไม่เป็นประตูอ้าวพี่เบียร์พี่เบียร์พยัคฆ์บิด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 อ้าวยังได้ที่หมอแป๊กหมอแป๊กยังเอาบอลกลับคืนมาได้ไม่ฟาวไม่ฟาวยังอยู่ที่พี่เบียร์ยิงเลยโอ้โหเขามือผู้รักษาประตูมาที่โอ้โห อาจารย์เกษมตัดบอลได้ ฟาวย้อนหลังครับเป็นการฟาวย้อนหลังครับสำหรับทีม รังสีรัชนีกรนะครับ เป็นฟาวย้อนหลังครับสัญญาณมือจากผู้ตัดสินนะครับ หลังสีรัชนีกรจะได้เล่นบอลด้านข้างยังอยู่ที่นาบุญมีโอ้ บอล อย่างเป็นบอลของรังสีรัชนีกรครับเป็นบอลทัด มาที่พี่ต้น ออกบอลยังไงยังโอ้โหลูกนี้ครับ ให้บอลมาที่หมอแป๊กที่พยัคฆ์บิดพยัคฆ์บิดพยัคฆ์บิดยังได้บอลอยู่ที่อาจารย์เกษมอาจารย์เกษมยาวมาให้พี่โน้ต พี่โน้ตโอ้โหลูกนี้พี่โน้ตตัดบอลได้ อยู่ที่รังสีรัชนีกร บอลมาอยู่ที่ผู้รักษาประตูของพระไอของรังสีรัชนีกรอ้าวลูกนี้อาจารย์เกษมตัดบอลได้อาจารย์เกษมมาส่งโอ้โห ลูกนี้นิดเดียวครับโอ้สำหรับพยัคฆ์บิด โอ้ตอนนี้ครับสกอร์นะครับอยู่ที่1-1อยู่นะครับบอกเลยครับว่าบอลทั้งสองทีมนี้รู้กันเลยรู้กันเลย มาอยู่ที่รังสีรัชนีกรรังสีเอ้าลูกนี้อาจารย์เกษมชิงบอลได้แต่อยู่ที่พี่ต้นพี่ต้นยังตัดบอลอีกเหมือนเดิมยังอยู่ที่รังสีรัชนีกรรังสีรัชนีกรอาจารย์พยัคฆ์บิดพี่โนต มาอยู่ที่หมอแป๊ก หมอแป๊กหมอแป๊กยังคึงบอลอยู่สำหรับหมอแป๊กเบอร์5มาอยู่ที่พี่เบียร์พี่เบียร์ให้อาจารย์เกษมให้ที่พี่เบียร์โอ้โห ลูกนี้ครับโอ้โดนบล็อกได้ครับโอ้โหลูกนี้ เกือบไปแล้วครับสำหรับรังสีรัชนีกร โอ้ลูกนี้ครับพี่เบียร์ให้กับอาจารย์เกษมอาจารย์เกษมทัดแบ็กกลับมาครับพี่เบียร์ซัดเลยแต่ว่าโอ้ยังติดเซฟครับ มาเข้ามา พี่เบียร์โอ้โหเอาอีกแล้ว มาอยู่ที่ รังสีรัชนีกรอาจารย์เกษมยังตามบอลอยู่อาจารย์เกษม อ้าวบอลออกไป รังสีขอไปพยัคฆ์บิดครับจะได้เล่นด้านข้างมาให้พี่หมอแป๊ก หมอแป๊กมาให้พี่นุช อ้าวลูกนี้มาที่อาจารย์เกษมงัดขึ้นมา อยู่ที่พยัคฆ์บิดโอ้ยเลยไปถึงผู้รักษาประตูของรังสีรัชนีกร มากว้างๆครับให้พี่กาดเบอร์9พี่กาดรังสีรัชนีกรอ้าวว้าวลูกนี้โหยเกือบไปแล้วฮะ โอ้เกือบไปครับ แต่ยังได้ครับสำหรับพยัคฆ์บิดจะได้บุกอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับอาจารย์เกษมอาจารย์เกษมบอกมาให้พี่โน้ต พี่โน้ตออกมาอ้าวลูกนี้โอ้ยยิงผ่านหน้าปากประตูไป สัญญาณขอเวลานอกครับสำหรับรังสีรัชนีกรพักหายใจหายคอกันหน่อยครับ ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการท่านสสรัฐชัยโชคชัยวัฒนากรและก็ท่านนายกบดินทร์ศรีชัยนะครับที่สนับสนุนเงินรางวัลและก็ถ้วยรางวัลในครั้งนี้นะครับและก็คณะกรรมการศาลเจ้าครั้งที่4ชุดที่4นะครับแล้วก็ต้นสันสปอร์ตนะครับแล้วก็ ฟอกรถสไลด์ห้างหุ้นส่วนจำกัด อู่ถาวรเจริญยนต์นะครับแล้วก็คลินิกหมอปราดิญญา แล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดวิชิตก่อสร้างนะครับ แล้วก็ห้างทองแท้ เยาวราชเจหงนะครับแล้วก็ห้างทองยิ่งหงลิงนะครับเยาวราชเจป้อนะครับแล้วก็นัด เจริญก่อสร้างนะครับแล้วก็แสงทองฮาร์ดแวร์นะครับแล้วก็ร้านมหานครนะครับแล้วก็ปตท.ลานสแกนะครับแล้วก็ปั๊มเชลนพกิจนะครับแล้วก็บริษัทธนพันธ์ 2021 จำกัดนะครับแล้วก็ NP พยัคฆ์สปอร์ตนะครับแล้วก็ห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับสมบัติบริการพยัคฆภูมิพิสัยนะครับแล้วก็อูช่างแดงนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับที่สนับสนุน ในครั้งนี้โอ้โห ลูกนี้ครับ โอ้ตัดภาพเข้ามานี้ ผู้บรรยายนี้มองไม่ทันเลยนะครับอาจารย์ก้องครับเบอร์14ของรังสีรัชนีกรครับยิงซ้ำข้ามคานไปครับเฉียดสามเหลี่ยมไปนิดเดียวนะครับ ตอนนี้สกอร์ทั้งสองทีมนะครับ สกอร์ทั้งสองทีมนี้พยัคฆ์บิดกับรังสีรัชนีกรนี้เสมอกันอยู่ที่1-1นะครับตอนนี้ต้องหา ทีมที่ จะ บอลคู่นี้ครับบอกเลยครับว่ามีผลแน่นอนนะครับพยัคฆ์บีดต้องการ3แต้มนะครับส่วน รังสีรัชนีกรนี้ บอกเลยครับว่าก็จะเอา3แต้มเหมือนกันนะครับเพราะว่ารังสีรัชนีกรนะครับชนะมาแล้วนะครับ1นัดนะครับ ส่วนพยัคฆ์บีดนะครับ ส่วนพยัคฆ์บิดชนะมา1ครั้งแพ้มา1ครั้งนะครับอยากจะได้อีก3แต้มนะครับสำหรับพยัคฆ์บิด บอลคู่นี้มีผลแน่นอนนะครับ มาเข้าสู่เกมการแข่งขันพยัคฆ์บิดออกมาอ้าวยังได้ครับสำหรับรังสีรัชนีกรโอ้ย ยังอยู่ โอเคครับผู้ตัดสินคือผู้ชี้ขาดในสนามครับผู้ตัดสินคือผู้ชี้ขาดในสนาม ขอบคุณผู้ตัดสินครับจากทีมงานอาจารย์ปุ๋ยใบไม้ร่วงครับที่ได้นำผู้ที่ได้ มา ตัดสินนะครับทีมงานของอาจารย์ปุ๋ยจากผู้ไทยสงฆ์อ้าวฟาว โอเคครับโอเคไม่เป็นไรครับขอโทษขอโพยกันไปพี่ๆเขารู้จักกันพี่ๆรู้จักกันนะครับ จะเป็นฟรีคิกของรังสีรัชนีกรนะครับ พยัคฆ์บีดถอยเลยนะครับพยัคฆ์บีดถอยเลย โอเคครับขอบคุณผู้ตัดสินนะครับที่ได้บรรยายที่ได้ ตักเตือนนะครับสำหรับนักกีฬาส่วนพี่ๆทั้งสองทีมก็ขอขอบคุณที่เคารพการตัดสินนะครับมาพี่เดียวโอ้โหลูกนี้ยังอยู่ยังไงควายควายควายชิปโอ้โห เอาแล้วครับพี่แชมป์ลงบาน โอ้โห โอ้ถ้าเกิดชิปไม่เข้านี่เขาจะเรียกว่าชิปหายนะครับแต่ว่านี่ชิปเข้านะฮะโอ้สำหรับพี่แชมป์ครับโอ้ สุดยอดมากครับ สำหรับทีมรังสีรัชนีกรครับนำไปแล้วครับ2-1ครับพี่แชมป์โรงพยาบาลครับยิงเข้าไปนะครับ มาเข้าสู่เกมการแข่งขันครับสำหรับพยัคฆ์บีดกับ รังสีรัชนีกร บอกเลยครับว่าทั้งสองทีมนี้มีผลแน่นอนครับถ้าใครแพ้ใครชนะ มาอยู่ที่พี่แชมป์วางให้พี่แชมป์อีกแล้วพี่แชมป์เอาบอลลงโอ้โหบอลออกไปเล่นเร็วเลยเล่นเร็วให้อาจารย์ก้องอาจารย์ก้องสับให้พี่แชมป์อีกแล้วยังไงงัดโอ้โห ชิปโอ้โหเมื่อกี้ชิปเข้าครับแต่ ยังได้ครับยังดีครับไม่เป็นไรครับเอาต่อไปพี่สู้ต่อไปมาที่อาจารย์ก้องตัดเข้าไหนเย้โอ้โหหายเลยหายออกข้าง โอ้โหครับ สงสัยติดชิปแล้วบ่ พี่แชมป์โรงพยาบาลนี่ติดชิปแล้ว นะเข้าสู่เกมเข้าสู่เกมพี่เบียร์มาให้ผู้กองกิติให้กับโค้ชท็อปเอาพี่กรณ์ออกบอลยังไงยังได้อยู่ที่อาจารย์ก้องมาเข้าอาจารย์เกษมเอาโหยโดนสกัดได้จากพี่โนต โอ้โหลูกนี้มาอยู่ที่พี่โนต พี่โนตยังขึงบอลดึงบอลยังบุกได้มาอยู่ที่โค้ชท็อปโค้ชท็อปไปพี่โนตมา ยังขึงบอลได้อยู่มาที่ผู้กองกิติอาจารย์ก้องบอกว่าขอเข้าเองเอ้าลูกนี้อาจารย์เกษมโอ้ยโดนชิงบอลไปได้ ยังอยู่ที่พี่โนตเอ้าพี่เดี่ยวให้กับพี่แชมป์ว้าวบอล สัญญาณเป็นไม่ใช่การฟาวล์ไม่ใช่การฟาวล์ขอโทษขอโพยกันไปครับไม่เป็นไรรู้จักกันอยู่แล้วครับพี่เบียร์กับพี่แชมป์เอายิงเลยมีดลูกนี้ ทัดบอลนะครับน่าจะเป็นการทัดบอลนะครับ เป็นลูก corner นะครับเป็นลูก corner ครับสำหรับหลังสีรัชนีกร ปาลูกนี้ ให้บอลมายังอยู่ ลูกนี้ยังไงยังได้อยู่ที่สำหรับพยัคฆ์บิดพยัคฆ์บิดอาจารย์เกษมอาจารย์เกษมยังดึงขึ้นบอลได้โอ้ยังคลองบอลได้มาที่พี่โน้ตพี่โน้ตเข้ากลางให้อาจารย์เกษมออกมาที่โค้ชท็อปโค้ชท็อปยิงเลยโอ้โห ยังได้โอ้โห โดนสกัดออกไป สำหรับประชาสัมพันธ์คู่ต่อไปนะครับ ไก่น่วมยูไนเต็ดนะครับพบกับโตโยต้านะครับ เอาแล้ว อาจารย์เกษมสนามวอลเลย์อยู่ฝั่งนู้นนะครับอาจารย์เกษม <laughs> เอาโอเคครับไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรใบเหลืองใบเหลืองไปไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวสัญญาณรอสัญญาณครับเพราะว่าใบเหลืองต้องรอสัญญาณนะครับใบเหลืองต้องรอสัญญาณนะครับ เข้าสู่เกม ออกมาอาจารย์เกษมได้หมอแป๊กหมอแป๊กยังไงโอ้โหโดนตามมาได้อาจารย์ก้องอาจารย์ก้องโดนหมอแป๊กเอา ไม่มีสัญญาณเล่นไม่มีสัญญาณเล่นได้พี่แชมป์พี่แชมป์ไปพี่แชมป์อาจารย์ก้องอาจารย์ก้อง ยังขึงบอลดึง